Ah, Charlie, one minute, one minute.
I'm like
Ah,
you know
I don't know. Every day you know, you know, you know.
เนี่ยของจริงผมจะบอกให้เฮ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 ้ เฮ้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 
Charlie, Charlie, I'm sorry, sorry, sorry.
you know เออ sorry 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 ผมจะบอกให้ว่าตอนไม่ได้อยู่หน้ากล้องอ่ะพันเท่า surround อ่ะ you know
I don't know.
volume up อ่ะแม่ไอไออาร์เพื่อนเพื่อน
Charlie, Charlie.
เพื่อนเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเป็นอย่างไร แม่งยิ่งกว่าตอนทีเร็กซ์ใน Jurassic Park ร้องอีก โอ้โห เสียงดังกว่าถึงปากซอย
Okay, wait, here.
ไอ้ที่เพื่อนๆเห็นดังกว่านี้สิบเท่าผมจะบอกให้ตอนที่ไม่มีกล้องนะเขายังมีแบบหลุดบ้างนะผมจะบอกให้
Okay.
เออส่วนผมเนี่ยเถียงไม่ขึ้นหรอกผมพูดสี่คำยังโดนแย่งพูดเลยเก้าสี่เก้าโดนโดนไปหยิบของปกติเดิน เดินตอนเด็กๆว่าจำได้ว่ากูเดินได้เป็นสิบเก้าร้อยเก้าตอนนี้เดี๋ยวนี้เดินปุ๊บสามเก้าโดนโดนเรียกสี่เก้าโดนเรียกนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคล้ายๆว่ามันเปลี่ยนไป เถียงไม่ได้ด้วยเลือกมาเอง เป็นคนเลือกมาเองไง แล้วเลือกหลายครั้งนะคือแบบว่าแบบว่าคือกว่าจะพามาได้นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเลือกมาเองก็ต้องบ่นเองนั่นแหละ ทำไมอ่ะ
Wait, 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 Charlie, Charlie, pen, pen.
แม่ผมบอกแล้วนะว่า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 เวลาเวลาถ้าดุหรือน่ากลัวนี่คือผมบอกให้แม่ผมบอกว่า เออเออดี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 แล้วแต่แม่ก็บอกว่า ยังไงก็ยังมีความสุขกว่าอยู่